11ตัวจริงของทางนครราชสีมายูไนเต็ดนะครับก็หมายเลข4ครับนนทวัฒน์สาราชครับหมายเลข6อับดุลรามานบากัสครับหมายเลข10อภิเดชเอติยัตหมายเลข16ธนดลไต่แสงหมายเลข20วรชิตป่วงกลาง หมายเลข21ผู้รักษาประตูครับภูตะวันปรางทองหมายเลข26กัปตันทีมครับทาตีศรีหา หมายเลข28ชนสิทธิ์สุวรรณโคตรครับหมายเลข29เอกชัยสิงห์วงศ์หมายเลข77กิติศักดิ์เตชะโคบุตรและก็หมายเลข89ครับนพรัตน์อุไรแข ผู้เล่นสำรองนะครับหมายเลข7กิติศักดิ์เลิก ยามดีนะครับหมายเลข8วุฒิไกรปิติสมบัติครับหมายเลข9สิทธิศักดิ์ไกรแก้วครับหมายเลข14บูด้าเฮลลี่อิสมาเอล หมายเลข17ครับพีรพลทองล้วนหมายเลข18สุทธิพัฒน์สารคล่องหมายเลข42พันวิวัฒน์อุ่นเมืองครับหมายเลข43อัตพลชัยโคตรและก็หมายเลข99ครับก้านรงค์วิสุทธิยาภิรมย์ ผู้เล่น ฝั่งทางมหาสารคามสามใบเถานะครับขออนุญาตไม่ได้มีกราฟิกนะครับ ผู้เล่นหมายเลข1ครับอิทธิกรการสร้างครับหมายเลข3ครับชาติเวชสิงโตครับหมายเลข4ธีรพงศ์ดีหามแหหมายเลข6ปิยณัฐชาญรำหมายเลข7พีรวิทย์ทองนิธิโรจน์นะครับหมายเลข10เวโรโซนะครับซานโตสหมายเลข11ณัฐพลทับถนนหมายเลข21วัฒนศักดิ์ เจริญศรีกัปตันทีมครับหมายเลข31ณัชนนท์พินิจบุญสุนทรครับ หมายเลข59ภูรินทร์สารวันครับหมายเลข88ทันโก้ชูลาป้านะครับ ผู้เล่นสำรองของทางมหาสารคามสามใบเถาครับหมายเลข19พิทยานุชกระแสหมายเลข22วัฒนพลชิ้นทองหมายเลข23เทพวิรุณฉัตรกิติโรจน์หมายเลข27ครับภูวดลบูรณอุดมหมายเลข29ธีรพัฒน์ปั้นบุญชูหมายเลข35ภูริพักษ์ พงศธร ทีลานะครับหมายเลข39พระคนันมีชื่อหมายเลข44อาตูเวียล่าครับหมายเลข69คมกฤษคำศกเชือกครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็คือ โค้ชจักรราชโทนหงษานะครับ
เอาละครับสัญญาณนกหวีดเริ่มแล้วเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลกองสลากพลัสไทยลีก3โซนภาคอีสานครับเจ้าบ้านยายเพื่อนจะไปที่เสา2โขกเช็ดสะบัดมาแล้วตรงนี้2คนกระดกแล้วข้ามคานโอ้โห สัญญาณเตือนครั้งแรกของผู้มาเยือนครับ เกือบจะเล่นงานแนวรับเจ้าบ้านโอ้โหวูดวิดครับ ไม่มีธงจากผู้ช่วยก็ต่อเลยต่อแล้วเวโรโซเกี่ยวไม่ติดโอ้ จังหวะสุดท้ายนี่น่าเสียดายครับเวโรโซเกี่ยวไม่ติดเพื่อที่จะลุ้นยิงประตู รอดอีกครั้งครับแนวรับเจ้าบ้าน
โก สโมสรมหาสารคามสามใบเถา สี่ ขึ้นนำสโมสรนครราชสีมายูไนเต็ด1-0จากการทำประตูของหมายเลข หมดเวลาการแข่งขันนะครับณสนาม NRRU Stadium มหาสารคาม SBT FC เอาชนะ สโมสรนครราชสีมายูไนเต็ดไปได้ด้วยผล1-0นะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม.